สวัสดีครับ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้า สวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับก็พบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวสินค้าอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับสำหรับในคลิปนี้พามาชม power amp ตัวแรงๆนะครับผมตัวนี้มีเข้ามาเพิ่มเติมอีกหนึ่งแท่นนะครับ Martin MX 20,000นะครับผมสำหรับพี่ๆน้าๆท่านใดที่กำลังหาใช้งานนะครับสภาพใหม่มือหนึ่งเลยนะครับผมกล่องครบคู่มือมีนะครับ แท่นนี้นะครับผมลูกค้าซื้อไปใช้ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับผมใช้เพียงหนึ่งครั้งนะครับนี่ ซื้อไปใช้ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเสร็จสงกรานต์ก็ขายคืนร้านนะครับผมกลับกรุงเทพนะไม่มีคนดูแลนะครับก็ให้ทางร้านปล่อยต่อนะครับผมตัวนี้สำหรับท่านที่กำลังหา power amp มือ 2 สภาพใหม่มือ1นะครับตัวนี้ราคามือ 2 สภาพใหม่มือ1นะมีเข้ามาเพิ่มเติมอีกหนึ่งแท่นนะครับ ใช้งานครั้งเดียวนะครับผมลูกค้าซื้อไปใช้งานครั้งเดียวช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับสำหรับ Martin MX 20,000 แท่นนี้นะครับ สำหรับนานาท่านใดหาใช้งานนะครับ ด้านในเครื่องนะครับฝุ่นยังไม่เกาะเลยนะฮะ capa 2ชั้นนะครับผมหม้อแปลงเทอร์ลอยขนาดใหญ่นะฮะ นี่ capa 2ชั้นนะครับ พัดลมระบายความร้อน4ตัวนะครับผมตัวนี้ ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนนะครับผมตัวนี้พัดลมใหญ่มากนะระบายความร้อนได้ดีนะครับ กล่องมีนะครับผมนี่กล่องคู่มือมีนะครับกล่องคู่มือมีนะครับ กำลังขับนะครับผมกำลังขับนี่8โอห์มนะครับผมคูณ4ที่ 1,600 วัตต์นะครับ4โอห์มคูณ4ที่ 2,400 วัตต์8โอห์มโหมด bridge นะครับผมได้ 3,200 วัตต์คูณ2 bridge 4โอห์มได้ 4,800 วัตต์คูณ2นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ power แท่นเดียวสามารถทำเป็นชุด4คูณ4ได้นะครับ18 นิ้ว channel ละ2ใบสบายนะครับโครงหล่อ channel ละ2ใบได้นะครับผมทำเป็น sub bass ก็สามารถขับได้ทั้งหมด8ดอกนะครับหรือจะแบ่งเป็น2 channel ขับเบสอีก2 channel ขับกลางแหลมนะครับผม ขับได้หมดนะครับตัวนี้แรงจริงนะครับ power แท่นนี้นะ AMD Martin MX 20,000นะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ สภาพสวยนะครับผม สภาพใหม่มือหนึ่งนะครับราคา ตัวนี้นะครับผมนาทีทองนะครับ 12,500 บาทรวมส่งนะครับผม เอาไปที่ 12,500 บาทรวมส่งนะครับสำหรับมาตินท่านนี้นะ ค่าส่งก็ตกประมาณ 500-600 แล้วนะครับผมตัวนี้ power มันหนักนะ ตัวนี้เอาไปที่ 12,500 บาทรวมส่งให้นะครับรวมส่งให้นะ นาทีทองเลยนะครับผมท่านใดสนใจติดต่อ เข้ามาได้เลยนะครับผมมีอยู่1แท่นนะ ใช้งานครั้งเดียวนะครับย้ำว่าใช้งานครั้งเดียวช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับลูกค้าขายคืนร้านนะครับไม่มีคนดูแลนะกับกรุงเทพ นี่เปิดราคาไว้ที่ 12,500 บาทรวมส่งนะครับย้ำว่ารวมส่งนะหนักนะครับผมรวมส่งค่าส่งอยู่ประมาณที่ 500-600 เลยนะแท่นนี้นะ เหมือนซื้อของใหม่แหละครับผมเหมือนซื้อของใหม่อ่ะแต่ราคาถูกลงมานะครับ 12,500 บาทรวมส่งนะท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมเอาไปทำเป็นชุด 4x4 ขึ้นรถแห่อ่ะ sub bass แน่นๆนะครับผมตัวนี้กลางแหลมพุ่งๆนะ ขับได้หมดนะครับผมไฟ110นะครับตัวนี้ไฟแรงนะไฟ110มาหม้อแปลงไฟ110 capa 2ชั้นนะครับ capa 2ชั้นนะครับผม โอเคนะครับผมพี่ๆน้าๆท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวลองทดสอบให้ดูนะครับยังใช้งานปกติทั้ง4 channel ไหมนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวดูกันที่ channel A นะครับ channel ที่1นะครับ
ตัวน้องมีคนหาแค่เห็นบ่ก็ไม่เอาบอกให้แดงตัวน้องมีคนหาแค่ละเห็นบ่ก็ไม่เอาบอก
channel B channel ที่2ครับผม
มาควงแขนอยากให้ไอ้นี่มาเป็นแฟนละผู้บ่าวชายแดนกัมพูชา
ตอนนี้เปิดเบาๆนะครับผมไม่เปิดแรงนะ เดี๋ยวขยับไปที่ channel ที่3นะครับ channel ที่3 channel ที่4เปลี่ยน speakon นิดนึงนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวดูกันที่ channel 3นะครับ channel ที่3
สาวอีสานเป็นคนนะฮะแค่เห็นบ่ก็ไม่ฮักเป็นหมอสินสาวอีสานเป็นคนนะฮะแค่
channel 4ครับ
ฮักเป็นหมอสินแต่บอกภาษาน้ำอายเอาบ่เป็นแต่บอกคำแม่น้ำอายเอาบ่เป็นอยากให้สอนร้องแน่เป็น
ก็ใช้งานได้ปกตินั่นแหละครับผมตัวนี้ใหม่มือหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับลูกค้าซื้อไปใช้งานช่วงเทศกาลสงกรานต์งานเดียวนะครับผมย้ำว่างานเดียวจริงๆนะครับฝุ่นไม่มีเกาะนะครับตัวนี้ เสร็จแล้วขายคืนร้านให้นะครับผมตัวนี้ลูกค้าลงไปทำงานที่กรุงเทพนะไม่มีคนดูแล ปล่อยดูแลต่อนะครับผมท่านใดสนใจนะครับมาตินตัวแรงนะครับ MX 20000 นะครับผมตัวนี้ AMD นะครับผม 12,500 รวมส่งนะครับรีบเลยท่านใดสนใจนะครับมี1แท่นนะ 12,500 บาทรวมส่งนะครับผม AN Studio AN Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า 0653364269 สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ